คำถามแรกมาจากชาวเน็ต น้องใบหม่อน What is the difference between writing task one and writing task two? พี่เบิร์ดขอเพลงมา
ขอ shallow
ขอ อ่ะ ไป เล่นไม่ได้ค่ะ เมื่อกี้เป็นเพลงหนูมาลีในเวอร์ชันพี่ลูกกอล์ฟพี่เบิร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ลูกกอล์ฟสวัสดีครับมานั่งคุยกันไหม
อ่าสวัสดีพี่เบิร์ดเรามานั่งคุยกันวันนี้นะคะเราเข้ามาอยู่นะคะกับซีรีส์พิเศษเนาะของทาง Angkriz แล้วก็ Westminster International เขาเรียกว่าอะไรเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะพูดเรื่องของ IELTS เป็นหลักนะคะกับ Unlock IELTS ค่ะ บอกทุกคนก่อนว่าวันนี้เนี่ยทาง Angkriz นะคะกับทาง Westminster เนี่ยเรามาร่วมงานกันเนาะแล้วก็เราก็ทำคอร์ส IELTS ที่เป็นคอร์สออนไลน์เนาะ
ใช่จ้ะ
ภายใต้ซีรีส์ที่มีชื่อว่า Unlock IELTS เนาะคือต้องบอกก่อนว่าปกติทาง Angkriz ของพี่เนี่ยเราก็จะเหมือนแบบว่าสอนเหมือนเป็นแบบว่าระดับภาษาอังกฤษโดยทั่วไปอะไรอย่างนี้นู่นนี่แต่ว่าเราไม่ได้มี part ที่เป็นแบบ IELTS จริงจังขนาดนั้น แล้วก็ Westminster เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็นสถาบัน IELTS ยืนหนึ่ง วงเล็บที่มิดทาวน์
เพราะว่ามีแค่
มี อันเดียวเปล่าหรอกจริงๆ
อันเดียว
เล่าให้ฟังหน่อยว่า Westminster จริงๆสอน IELTS มาโหกี่ปีละ
เราก็เปิดมาปีนี้ก็คือ สองพันยี่สิบสอง บวกลบกันแล้วคือ
อือหือ
สิบ ปีเนาะ
อือหืออือหือ
อ่ะก็คือได้อาจารย์ริชาร์ดมา
อือหือ
เป็น Academic Director ริชาร์ดค่อนข้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง
อือหืออือหืออือหือ
ด้วยประสบการณ์สอนมาแล้วยี่สิบห้าปีแล้วก็ณวันที่เราเปิดโรงเรียนอะหนังสือเขา IELTS Express ถูกเอาไปใช้สอนใน British Council ทั่วโลก
อืมก็ริชาร์ดเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาก็จะเป็นคุณครูหลักในคอร์ส Unlock IELTS เนอะ
ซึ่งคุณลูกกอล์ฟทำหน้าที่อะไรในคอร์ส
ในคอร์สนี้เนี่ยปกติพี่ลูกกอล์ฟก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบครูผู้ช่วยแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งที่ช่วยได้มากก็คือการแปลคำศัพท์ที่พี่เรียกว่ามันเป็น technical terms ละกัน เพราะว่าคอร์ส IELTS เนี่ยปกติเนี่ยมันจะสอนเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลัก แต่จะมีบาง moment ที่เราต้องต้องพูดภาษาไทยเพื่อที่จะแปลในส่วนที่มันค่อนข้างยากประมาณนั้น หน้าที่ของพี่คือทำให้มันง่ายขึ้นด้วยการอธิบายเป็นภาษาไทย นั่นเอง alright เรามาเข้าสู่ซีรีส์ของ Unlock IELTS กัน ซึ่งในซีรีส์นี้จะมีประมาณ สิบ กว่าคลิปเนาะซึ่งเราจะพูดถึงคำถามใดๆ ซึ่งพี่เบิร์ดบอกนะว่าคำถามพวกนี้มาจากไหน
โซเชียลมีเดียต่างๆที่คนไปโพสต์ถามเอาไว้
อืม
speaking ยังไงให้ได้คะแนนเยอะ
อือหือ
ทำไมถึงคะแนนได้ไม่เยอะสอบมาแล้วสิบครั้ง
อืม
อะไรประมาณนี้เราก็รวบรวมมาเพื่อให้พี่ลูกกอล์ฟมาตอบ
เอ้ย
เฮ้ย
ริชาร์ด
ริชาร์ดตอบแล้วเราก็
แล้วพวกเราแล้วพวกเราแล้วพวกเราด้วยนะคะ แต่คำถามแรกวันนี้ที่เดี๋ยวมันจะมีคนเม้นต์มาในช่องคอมเมนต์ก็คือว่าพี่เบิร์ดถือขนนก
อ่า ทำไม
ทำไม คำถามแรกมาจากชาวเน็ต น้องใบหม่อน
ใบหมอนมาแล้ว
อ่ะคำถามแรกของจากน้องใบหม่อน คำถามเป็นภาษาอังกฤษว่า What is the difference between writing task one and writing task two นะฮะความต่างระหว่าง writing task one กับ writing task two คืออะไร เราไปฟังริชาร์ดกันดีกว่า เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงไปฟังกันค่ะ
So the first question is, what's the difference between writing task one and writing task two? Well, they are, in fact, very different. Writing task one asks you to write a report, a report which is summarizing information presented in a data set. So, for example, you might be given a graph or a pie chart or some kind of process, and you have to describe this information by summarizing it, by telling the story behind the data. You need to be able to compare and contrast information, okay? So this is a very factual, descriptive report. Task two is completely different. This is an opinion essay where you have to express your opinion and then support it very clearly with reasons. So for example, you might be given an opinion like, um, all healthcare should be free for everyone. Do you agree or disagree? So you have to state your position and you have to support it by giving reasons and examples. Okay, so they're very different. The criteria are similar in that you have to answer the question, you have to write coherently, and you have to have a range of grammar and vocabulary, which you use accurately, of course. Um, so differences, but also similarities, in fact. Okay?
พี่เบิร์ดสรุปทั้งหมด
โอเค เอางี้ก่อน มันมันมันจะมีkeyword อยู่สองคำที่จับได้เนาะคำที่หนึ่งก็คือ
โอเค
factual descriptive report
อันนี้ในส่วนของ writing task one keyword ที่พี่เบิร์ดจับได้เนี่ยคือถือว่าดีมากนะ
task one
เพราะว่ามันเป็นการเขียน report
ใช่
นะ เป็นการเขียนเหมือนรายงานที่เขาจะให้เราเหมือนต้องบรรยายสิ่งที่ริชาร์ดเมื่อกี้บอกว่า data set แล้วก็แล้วแต่เลยว่าเราจะได้อันไหนมา สิ่งที่เราเขียนมันจะต้องเป็นการเขียนสิ่งที่เป็น fact ไม่ได้เป็น opinion
ใช่
writing task two พี่เบิร์ดจับ keyword อันไหนได้
opinion essay
อืมจะเป็นการถามเราว่าเราคิดยังไง แต่เราต้องมีเหตุผลสนับสนุนน่ะ
ความคิดของเรา
ถูกต้องริชาร์ดยกตัวอย่างอย่างในคลิปวิดีโอเนี่ยก็บอกว่าคุณคิดว่า healthcare เนี่ยมันควรจะต้องฟรีเนาะ
อืม
สำหรับทุกๆคนหรือเปล่า
เราก็สามารถตอบว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราไม่เห็นด้วยเพราะอะไร และเห็นด้วยเพราะอะไร
ถูกต้อง ซึ่งสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าสอง part นี้อาจจะดูยากก็จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อเราจะต้องไปเรียนต่อระดับ เราใช้คำว่าปริญญาโท หรือแม้กระทั่งปริญญาตรีเนาะในบริบทที่ต้องพูดภาษาอังกฤษเยอะๆอ่ะการเขียน report
อืม
สำคัญมาก
ใช่
เพราะว่าบางครั้งเราชอบแอบใส่
opinion เข้าไปใน report ซึ่งทำไม่ได้
ถูกต้องและในการพูดหรือแชร์หรือหรือว่าแบบว่าแบ่งปันทัศนคติของเราอ่ะมันก็สำคัญมากจริงๆที่เราจะต้องพูดอย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็มีการมีหาหลักฐานมาสนับสนุนน่ะเช่นแบบ
เป็นผล
I agree with you because blah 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 blah
งั้นเราสรุปว่า part ที่ หนึ่ง เป็นเรื่องของการอธิบาย Data
อืม
part ที่ สอง คือเป็นเรื่องของการแสดงความเห็นและ support idea
ถูกต้อง
โดยต้องมี range of grammar range of vocabulary แต่ทั้งหมดจะต้องใช้ในถูกฟอร์ม
ถูกต้อง คือต้องใช้ต้องใช้ได้แบบถูกต้องเหมาะสมอ่ะ การมี grammar อย่างเดียวไม่พอใน IELTS สำหรับพี่นะ การมี vocab ที่ดีอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ มันจะต้องไปควบคู่กัน grammar หรือ structure ใดๆของเราก็ต้องดีด้วย การใช้แบบคำศัพท์ก็ต้องดีด้วย แล้วมันจะบวกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจฟังริชาร์ดจะได้ยินคำว่า coherent ก็คือซึ่งประติดประต่อนะ คือในใน IELTS เนี่ย coherence อันนี้เปลี่ยนเป็นคำนามแล้ว การประติดประต่อหรือการต่อเนื่องกันของเรื่องราวที่เราพูดหรือเขียนออกมาเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
คือเอาง่ายๆคำว่าให้เรื่องมันดูกลม
อืม
และอ่านแล้วเข้าใจดูเป็นเรื่องเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่สเปะสปะ
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใน episode แรกของเราเนี่ย ตัวพี่กับพี่เบิร์ดเนี่ยเราก็คุยกันตรงๆนะคะว่าเราจะเราจะไม่ขายคอร์สแบบหนักๆนะคะ เอากระดิ่งมาค่ะ และวันนี้นะคะเรามีคอร์ส
แล้วคือกระดิ่งมี
มีทำไม เราจะไม่ขายคอร์ส IELTS แบบหนักๆนะคะ เพราะว่าของดีมันไม่ต้องขายเยอะกดกระดิ่งค่ะ
อืม เออ
สนใจเรียนกับทาง Angkriz และทาง Westminster ก็ไปตามลิงก์เพื่อว่าแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้สนใจเรียนหรือไม่ได้สะดวกเรียนก็ติดตามซีรีส์เนาะ
อ่าแค่นั้นแหละ ก็เป็นความรู้กันต่อไป
ไปตามซีรีส์ Unlock IELTS ของเราไป เพราะว่าเชื่อว่า สิบ กว่าตอนนี้น่าจะมีแง่มุมที่น่าสนใจให้กับทุกคนแน่นอนนะคะ วันนี้เราลาแล้วจากทาง Angkriz Study ค่ะ bye.